ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ภาค สาม อำนวยการให้เครื่องบินลำเลียง บี ที หกเจ็ด ของกองทัพอากาศ ขึ้นบินจากกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบินโปรยละอองน้ำเข้าควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในอากาศในพื้นที่ป่าภูเขาตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งเกิดไฟป่าหลายจุดในบริเวณดอยแม่ยาวติดต่อกันหลายวัน โดยเครื่องบินลำเลียง บี ที หกเจ็ด ของกองทัพอากาศจะบรรทุกน้ำจำนวน สามพัน ถึง ห้าพัน ลิตรที่มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถใช้ดับไฟหรือทำแนวกันไฟได้ ด้วยการทำให้ออกซิเจนไม่สามารถเข้าไปทำปฏิกิริยาการเผาไหม้ได้ มีผลทำให้หยุดยั้งไฟที่ลุกลาม ซึ่งจะทำการโปรยลงมาเป็นละอองจากความสูงเหนือพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งจะทำให้ละอองน้ำเกิดการกระจายตัวครอบคลุมเป็นบริเวณกว้าง และจะจับตัวกับฝุ่นละอองเพื่อบรรเทาความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้น